สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับใหม่ พัชรี แอน
เนี่ยตุ๊ก
ตุกติ๊กหน่อยโอ้หมอยลำดักนะคะพี่น้องค่ะ
มีชื่อใหม่หรอวะ
มื้อนี้นะคะกสิภาศิลปินตุกติ๊กหน่อยนะคะเพิ่นไปถ่ายมิวสิกเพลงนะคะ เป็นผลงานเพลง cover สิเป็นผลงานเพลงอย่างนั้นฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจนำแน่กันแล้วกันค่ะทางช่อง YouTube ใหม่ พัชรี Official นะคะแล้วก็ แฟนเพจหมอใหม่ พัชรีแฟนเพจนะคะพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจนำแน่ค่ะมื้อนี้นะคะกสิไปได้ไป อำเภอหนองเรือนะคะพี่น้องคะเพราะว่าทีมไทยเพิ่นนัดอยู่หมองหันนะคะเพิ่นเตรียมสถานที่เตรียมอิหยังไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ
อยู่นั่น ก็สิเฮ็ดเบื้องหลังไว้ให้เบิ่งเนาะ
แมนค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเบื้องหลังให้พี่ให้น้องนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจนำแน่กันแล้วกันค่ะเฮาก็สิไปกันเลยค่ะ เพราะว่ามีหน้าที่ขับรถจ้า พี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปงานนะคะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ อันขอน้ำ <laughs> แข็งเลยนะจ้าครับแก้ว กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะก็เลยจอดกินข้าวซะก่อนเป็นทางผ่านพอดีนะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ได้กับข้าวนะคะตำบักหุ่งขนมจีนต้มหอย พร้อมกับซุป หนอซุปบักเขียพี่น้องลวกผักซะแล้ว แนวจังสีแหละพี่น้องแกงเฮ็ด ละโงก <laughs> ทอดปีกไก่ค่ะพี่น้องคะนี่อันนี้ห่อโอ้ห่อเขาได้นี่โอ้นี่ฮอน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  โอ้ฮอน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 บักคักเลยได้นี่โอ้ย ก่อนสิไปหนามาหลังก็ขอจวดมาลวดจวดจัดหวนนะพี่น้อง พูดละพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ยคำเขาคำใหญ่ๆเลย ล้างมือเลยเด้อ ตัวยลงไปเลย ปลาแห้ง แฮม ฮอตแล้วค่ะพี่น้องคะสำหรับการถ่าย MV โอ้การถ่ายผลงานเพลง cover วันนี้นะคะพี่น้องคะ
สิ่ง
เต้งหนาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะกองไทยผุนได้กองไทยไปได้เพิ่นนัดเจอกันอยู่นี่เพิ่นได้พากันกินข้าว เพิ่นกำลังพากันกินข้าวอยู่เฮาก็สิลงไปซื้อ
ลืม
เครื่องดื่มจักหน่อยพี่น้อง โอ้กิน
พี่ประตู
บ่เปล่า 3 ทุ่มพอไป
ย่าไปเลยค่ะ
ดีจ้า
อันนั้นเมื่อนี้มันบอกเลิกให้กันไปซื้อมื้ออื่นยังให้ก็ได้
แม่นบ่
ทีมไทยที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้พี่น้องนั่นก็คือ น้ำเพชรสตูดิโอนะคะพี่น้องก็คือต่อคิ้วเพิ่นบ่ว่างดอกค่ะ คิ้วเพิ่นหลายแฮงแต่ว่าคือที่จริงเพิ่นก็บ่ได้มาถ่ายเฮาดอกแต่ว่าเฮาใส่การข่มขู่สินะการข่มขู่ทางโซเชียลสินะเฮาข่มขู่เพิ่นแบบว่าให้เพิ่นมาถ่ายเฮาสินะ
เราเบิ่งตะคุมตาแล้วโดดเนี่ย
เอาเฮาใส่วิธีแบบใส่วิธีทางลัด
ตา
ใส่วิธีแบบว่า
ต้องผมเนี่ยตัดเมื่อหนูกัดจ้า
หนูกัดหนูแทะจ้ะฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจนะคะพี่น้องด้วยสิถ่ายบรรยากาศการ ถ่ายทำมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
Police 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 จ้ะพี่น้อง มาอย่างก็จ้า
ไม่ได้เนี่ยสิ
ฮะ
ไม่ถ่ายเพลง
Police ไปจับผู้ร้ายบ่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิไทยเบิ่ง
ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาด
โอ้มีหอดบัว
ถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้
โอ้มีดอก พี่น้อง
แต่ผัวเจ้ายังหัวขวัญเจ้าเนาะ
สวัสดีพี่น้อง180กว่าใส่โหดขนาดวะ
เอาโทรศัพท์แค่เนี่ย หัวสามเรียกหัวสองแต่
ซับคอหน่อยค่ะ โอ้ยมีหอดคุณซับงาตัวไหน
เพื่อนนะเขานะ
หัวสามเรียกหัวสอง
แสงเปลี่ยนไม่มีผลต่อยายใหม่หรอก
แสง
ปากไล่เนาะเป็นตาสร้างเนาะ
ค่อยฮะ
ข่อยแม่ปากไล่เนาะข่อยเป็นตาสร้าง
เออ บ่เฮาความจริงโลดนะ ว่าก่อนยีตกให้เดี๋ยว ก่อนยีตกคู่กันนะ หัวนะ
ไม่ว่าจะแสงมืดหรือแสงค่ำหรือแสงสว่างก็ไม่มีผลต่อใหม่พัชรี เพราะเราถ่ายเอาธรรมชาติไม่ได้ถ่ายเอาหน้าเอาเบอร์ไว้ก่อน
เอออีกรอบนึงให้เบิ่ง แดดแบบ ว่าเรียกแรงเสริมมานะผู้กำกับ มึงคือเดาให้ยิง ตากล้องข่อยก็หัวเด้ออย่าว่า
ได้
ตลอดเลย อัน
จบแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับ ผลงานเพลงนี้ ช่างใดกะ ขอความ กรุณาอุเบกขามุทิตาเขาไปฟังเลยเด้อ มวนบ่มวนก็แล้วแต่สิพิจารณา
ซื้อเพลงยัง
เมียหลวงควงปืน
เอา
คนอื่นเขาก็เฮ็ดดีเบิดนั่นล่ะ
เจ้าได้สัน
คือจังเห็นแล้วล่ะ
เอาอันนี้คือหลุดไปแล้วทิมไปแล้ว
หุ่นวัวไปใส่ละบุ
เอาโอเค
ว่ามันแลนอัน อยู่ในดวงอาทิตย์ ฮ้อนกับฮ้อนแน่ไร ห้องสิเป็นลม กูสูน เฮ็ดดีๆคือเขาก็บ่เป็น อยากแหวกเลยสัตว์อยากแหวก
เออแหวกบ่ปะเนี่ย
เออ แหวกบ่แบบที่นี่ ศูนย์ ยังไงกะ เป็นตาฟังก็เป็นตาฟังก็ขอไปฟังโลด
ช่องไหน
ใหม่ พัชรี Official ฝากติดตามนะ ก็ต้องฟังแล้วล่ะตอนนี้ ขอไปฟัง
โอเคพี่น้อง
ศูนย์
เมียหลวงมาเลยศูนย์แล้วโอเคพี่น้องบ๊ายบาย